แม้กายเราจะยังคงมีไม่พร้อมขอหัวใจได้เรียนรู้ ศูนย์ฟื้นฟูสมรรถภาพคนงาน
ศูนย์ฟื้นฟูสมรรถภาพคนงานภาค 5 สงขลา ทำหน้าที่บริการฟื้นฟูสมรรถภาพแก่ลูกจ้างที่ประสบอันตรายหรือเจ็บป่วยเนื่องจากการทำงานและผู้ประกันตนทุพพลภาพเพื่อช่วยให้ลูกจ้างที่สูญเสียอวัยวะหรือสูญเสียสมรรถภาพในการทำงานเหล่านั้นได้รับการฟื้นฟูสมรรถภาพที่เหมาะสมสามารถดำรงชีวิตประจำวันได้อย่างอิสระไม่ต้องพึ่งพาผู้อื่นอีกทั้งยังสามารถประกอบอาชีพเลี้ยงดูตนเองได้โดยรับผิดชอบการให้บริการในพื้นที่ 14 จังหวัดภาคใต้
สำหรับ ตัวอาจารย์นะคะในความคิดนะคะว่าที่ศูนย์ฟื้นฟูเนี่ยค่ะเป็นเหมือนกับแบบสวรรค์ของคนพิการเลยนะคะเพราะว่าที่เนี่ยมีทุกด้านที่มาฟื้นฟูเขาทั้งด้านจิตใจด้านร่างกายแล้วก็ด้านอาชีพเป็นความโชคดีมากเลยนะคะที่เขาจะได้เข้ามาเพราะว่าแต่ละคนที่จบออกไปเนี่ยก็ต้องมีอาชีพ
ศูนย์ฟื้นฟูสมรรถภาพคนงานภาค 5 สงขลา มีความพร้อมทั้งทางด้านบุคลากรและเครื่องมือในด้านการบำบัดฟื้นฟูทางการแพทย์ผู้เข้ารับการฟื้นฟูจะได้รับการดูแลอย่างใกล้ชิดตั้งแต่การฝึกให้ทำกิจวัตรประจำวันด้วยตนเองการออกกำลังกายสร้างกล้ามเนื้อให้แข็งแรงการใช้กีฬาและดนตรีบำบัดมีนักสังคมสงเคราะห์คอยให้คำปรึกษารวมทั้งเรียนรู้และฝึกอาชีพอิสระต่างๆไม่ว่าจะเป็นช่างซ่อมคอมพิวเตอร์งานซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้างานเย็บปักถักร้อยงานด้านการเกษตรและเลี้ยงสัตว์งานด้านการออกแบบวาดรูปงานออกแบบของที่ระลึกจากวัสดุในท้องถิ่นงานศิลปะด้านการแกะหนังตะลุง
ล้มมอไซค์ครับผ่าตัดสมองครับเส้นเลือดในสมองแตกครับ ซีกซ้ายอ่อนแรงหนึ่งข้างหนึ่งซีกครับขอให้ฝึกเดินบ้างครับฝึกย่อฝึกเข้าเครื่องอาร์มิโออะไรแบบนี้ครับเข้าราวขึ้นลงบันไดอะไรแบบนี้สำหรับผมผมว่าโอเคเลยครับที่นี่ มีให้คนพิการได้เรียนรู้อะไรแบบนี้ได้กินอาหารสามมื้อครบครับผมเลือกเรียนหนังตะลุงแล้วก็ไปเลือกอีกทีก็เรียนคอม ก็อยากจะให้มาเยอะๆครับเพราะผมก็ดีขึ้นมากจาก ที่เราอยู่บ้านไม่ได้ทำอะไรเลยแต่มานี่ได้ฝึกอาชีพบ้างได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างครับผมว่า ดีเลยครับที่นี่
และเรายังได้ประสานบริษัทห้างร้านต่างๆในพื้นที่เพื่อรับผู้ใช้แรงงานที่ได้รับการฟื้นฟูเหล่านี้กลับเข้าทำงานในระบบดังเช่นคุณภัทรธิดาศรีสวัสดิ์ผู้เข้ารับการฟื้นฟูและผ่านการฝึกอาชีพที่กลับเข้าสู่การทำงานในสถานประกอบการ
ทำงานร้านแว่นท็อปเจริญค่ะ เป็นลมค่ะ ไม่เป็นโรคค่ะ เป็นลมเฉยๆเส้นเลือดตีบอะค่ะ ดีค่ะ ปฏิบัติเหรอคะ ในเรื่องของการเป็นอยู่อะค่ะแล้วก็ สอนอะไรพวกนี้ค่ะ รู้สึกว่า บริษัทให้โอกาสนะคะ พนักงานเย็บผ้าค่ะอยากให้น้องๆหรือว่า เกี่ยวกับ น้องๆอะไรแบบนี้ค่ะมาฟื้นฟูกันนะคะสิ่งที่เราได้รับก็คือฟื้นฟูก็คือ อยากยกแขนยกขาอะไรแบบนี้ค่ะ ได้อาชีพด้วยค่ะอยากกล่าวคำว่าขอบคุณมากค่ะที่เปิดโอกาสให้หนูเข้ามาทำงานที่นี่
ในส่วนของสวัสดิการก็คือทางเรา น้องพิษเนี่ยจะมีหอพักให้อะค่ะเสื้อผ้าหรือว่าอุปกรณ์การทำงานทุกชนิดบริษัทเนี่ยจะออกให้หมดเลยนะคะแค่น้องมาทำงานอย่างเดียวนะคะถ้า มีก็สามารถทางบริษัทก็ยินดีช่วยเหลือค่ะช่วยเหลือเพื่อนพนักงานที่ว่าอุบัติเหตุแต่ว่ามีความสามารถทำงานช่วยงานซึ่งกันและกันได้นี่ทางบริษัทก็ยินดีรับค่ะ
หากผู้ประกันตนท่านใดที่ประสบเหตุและสูญเสียอวัยวะเนื่องจากการทำงาน สามารถมาใช้สิทธิ์เพื่อรับการฟื้นฟูสมรรถภาพคนงาน ผ่านทางสำนักงานประกันสังคมทุกแห่ง หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่สายด่วน 1506 ตลอด 24 ชั่วโมง
พิการเพียงร่างกาย แต่ไม่ไร้ความสามารถศูนย์ฟื้นฟูสร้างโอกาสช่วยชาติช่วยสังคม